ฟีฟ่า แกเห็นหรือยัง ฉันบอกแกแล้วไงว่าฉันไม่ได้โกหกแก
ผมกับเธอเราอยู่ห่างกันมา2 ปี วันนี้เป็นวันเกิดของเธอ ผมกะว่าจะมาเซอร์ไพรส์ แต่คิดไม่ถึงเลยว่า มะนาว คุณทำอะไรอยู่
ฉันกับเพื่อนของฉันเรากำลังกินอาหารอยู่ที่ภัตตาคารค่ะ
อาหารอร่อยไหมครับ
แน่นอนสิคะ อาหารหรูๆทั้งนั้นเลย คุณอยู่ทางนู้นก็ดูแลตัวเองดีๆด้วยนะคะ
ครับ คุณวางใจเถอะนะ
แล้วคุณจะกลับมาเมื่อไหร่เหรอคะ ฉันได้ซื้อนาฬิกาข้อมือที่คุณชอบเรือนนั้นไว้ให้คุณด้วยนะ
ผมจะกลับไปเร็วๆนี้แหละครับ
โอเคค่ะ งั้นแค่นี้นะคะ บ๊ายบาย
พี่นพครับ รบกวนพี่ช่วยผมเรื่องหนึ่งได้ไหม
โอเค พี่เข้าใจแล้ว คนสวยครับ ค่อยๆกินก็ได้ เดี๋ยวจะติดคอเอา นี่ครับ ดื่มน้ำก่อนนะ
ไม่เป็นไรค่ะ
ไม่ต้องเกรงใจหรอก น้องรับไว้เถอะนะ
ขอบคุณนะคะ
น้องเป็นผู้หญิง ทำไมต้องทำงานหนักขนาดนั้นล่ะ ถ้าแฟนของน้องมาเห็นน้องแบบนี้ เขาจะไม่ปวดใจเหรอ
เขาลำบากกว่าหนูเยอะเลยค่ะ หนูเลือกที่จะอยู่กับเขา ถ้าหนูสามารถแบ่งเบาภาระเขาได้นิดๆหน่อยๆก็ยังดี
น้องสองคนคุยกันก่อนเลยนะ
ทำไมคุณถึงกลับมาแล้วล่ะ
นี่คุณ วันธรรมดาคุณก็ไปทำงานที่บริษัท วันหยุดของคุณ คุณยังออกมาส่งอาหารอีกเหรอ
ก็ฉันอยู่บ้านคนเดียวมันน่าเบื่อนี่
นี่คุณ คุณยังจะโกหกผมไปถึงเมื่อไหร่ ตอนนี้ผมรู้ทุกอย่างแล้ว
ฉันไม่อยากให้คุณต้องเหนื่อยและลำบากคนเดียวมากขนาดนั้น ฉันอยากช่วยแบ่งเบาภาระของคุณบ้าง ฉันอยากช่วยคุณจ่ายหนี้สินที่คุณทำธุรกิจขาดทุนที่ติดหนี้สินพวกนั้นไว้
มะนาวครับ ตอนนี้ธุรกิจที่ผมทำอยู่ก็ขาดทุน แถมยังติดหนี้สินอีกมากมาย ผมว่าผมจะไปทำงานที่ต่างประเทศ เพื่อหาเงินมาจ่ายหนี้สินพวกนี้ทั้งหมด
แล้วคุณจะไปนานไหมคะ
ผมคิดว่า ผมจะไปทำงานสัก3 ปีครับ แล้วผมจะรีบกลับมาหาคุณนะครับ
ค่ะ คุณอยู่ทางนู้นก็ดูแลตัวเองดีๆด้วยนะคะ
ครับ คุณไม่ต้องเป็นห่วงหรอกนะครับ ตอนนี้ผมต้องไปแล้ว คุณก็ดูแลตัวเองด้วยนะครับ แล้วผมจะรีบกลับมาหาคุณนะ
ค่ะ ฉันจะรอคุณนะคะ
ครับ คุณดูสิ วันนี้ผมมีอะไรมาให้คุณด้วย สุขสันต์วันเกิดนะครับ
ฉันนึกว่าคุณจะจำไม่ได้ซะอีก
ผมจะลืมวันเกิดของคุณได้ไงล่ะ ถ้างั้นเดี๋ยววันนี้ผมพาคุณไปกินสุกี้ร้านที่คุณชอบดีไหมครับ
ฉันว่าไม่ไปแล้วมั้งคะ ช่วงเวลานี้คนสั่งอาหารเยอะเลย ฉันสามารถส่งอาหารได้อีก10 กว่าบิลเลยนะ
คนโง่ คุณดูคุณสิ ผอมลงไปเยอะเลย ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวผมพาคุณไปกินร้านอาหารทะเลดีไหมครับ
ไม่เป็นไรค่ะ ฉันแพ้อาหารทะเล
คุณยังกล้าพูดอีก ตอนเด็กๆ คุณชอบกินกุ้งมากที่สุดเลยนี่
ฉันก็แค่อยากประหยัดเงินให้มากๆ หาเงินให้เยอะๆ เพื่อที่จะให้คุณรีบมาขอฉันแต่งงานไง
คนโง่ หนี้สินทั้งหมดผมได้จ่ายไปหมดแล้ว ต่อไปคุณก็ไม่จำเป็นต้องพูดว่าคุณแพ้อาหารทะเลแล้วนะครับ ไป เดี๋ยววันนี้ผมจะพาคุณไปกินอาหารทะเลให้สะใจเลย
ค่ะ ความรักไม่ใช่คำสาบาน
ความรักไม่ใช่คำสาบาน
แต่คือ
แต่คือ
คนสองคน
คนสองคน ที่พร้อมร่วมทุกข์ร่วมสุขไปด้วยกัน
ที่พร้อมร่วมทุกข์ร่วมสุขไปด้วยกันตลอดชีวิต
ตลอดชีวิต